ตีดิติติว
จงเอ้ย
ติติวอีหยังเนี่ย
อย่าพาแม่ย่างไกลหลายล่ะ
อีหยังไม่ไง
โอ้ย ปวดขาปวดแข้งเบิดเลยล่ะ
ปวดขาปวดแข้งเจ้าคือบ่สั่งพญาทิพย์มากิน มันสิได้เศร้าปวด
เอา สบอละ
เออ
ปาด
บ่ฮู้จักความหยังไม่ไงนี่
มึงเฮ็ดหยังเนี่ย
ตีป้อมคอยตีป้อมตีป้อม
ตีป้อม
เออ
โอ้ยกูว่าอ่อนชอดหลานกูจะนอกบ้าน
เอาเลย ซัพพอร์ตกูซัพพอร์ตจะเรียกเขามาเมียเขา
ละ จง
ครับครับ
เสียซื้อมาแต่ใส่คืองามแต่
โอ้ยเนาะ เสีย ซื้อมาจากตลาดเสลภูมิ
บุ้
เออ
ย
ตี ตี
อันละเกือบคู่เท่าไหร่ล่ะซื้องามคือมาแต่
ตี โอ้ย เอาเกือบ เดี๋ยวตีดิ
ซื้อมาแต่ใส่ซื้อมาแต่ใส่นี่
อีหยัง
เกือบ
โอ้ยเกือบ ก็ซื้อมาจากตลาดเสลภูมิตลาดนัดเสลภูมิ
เฮ้ยวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเนาะ
เออ ตี
ปาดโมยไม่หอดตุ้มหู ปาดตุ้มหูคืองามแท้ ซื้อมาแต่ใส่ละตุ้มหูนี่ไหม
ซื้อมาจากเสีย
เออใส่ให้ยังล่ะ
เออ ใส่กันหมา
ว้ายมาสร้างว่าแต่กันหมาเฮาบ่
เออ กันหมาถามอย่างละ ตัวได้ตัวนี้ตัวยังป้อมโอ้แตกโว้ยป้อมข่อยแตกซ้ำข่อยว่าแล้ว
ไปละ ไม่ยัง
ตัวได้ตัวดีไม่ไงนี่
หิวละ
เริ่มไม่เลยบัดทีนี้ ติด
ไปละเศร้าเล่นได้เกมนั่น
โอ้มามวนเนาะไม่ยังเดี๋ยว
ห่วย ร้านอาหารตัวนี้ไหม
ฮะ ร้านอาหารโอ้ยไม่ยัง ว่าตอนนี้ข่อยหิวข้าวไม่ยังข่อยเจ็บท้องหิวข้าว
หิวข้าว
เออหิวข้าวพากินข้าวเนี่ย
อุ้ยร้านลาบ
ร้านลาบหิวข้าวหิวข้าวกินข้าวโอ้
ไม่ไงพาไปกินข้าว
แม่ กินข้าวกินข้าว
เอา <laughs> มาเดิมมากินข้าวกินลาบขมต้มแซ่บก้อนนี่โอ้ยมีสุยางสุแนว คุณน่ะ กับข้าวยายนั่น กินบำรุงตัว กินเนี่ยนี่บำรุงเนื้อ เออ กินตับเนี่ยบำรุงตับ กินโขงโอถงกินบ่ได้ <laughs> ขวคนกินเลียดบำรุงเลียด กินใส่บำรุงใส่มีเบิดสุยางมาเลือกเอามาเร็วอยากกินอย่างเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญเชิญเร็ว ร้านลาบขมต้มแซ่บไม่ใช่จอย
นักอยู่นักกินนี่ยังไง
เดี๋ ยวบักหลาอ่านก่อนเด้อ ลาบ60ต้ม60ซอยจุ60 เอ้ย
ให้ตัว
ไอ้ไอ้เมียขาดตัวไม่ยัง เอาไปก็ต้องแม่ที่60คนกินได้บ่
อันนี้มันราคาเขา
ราคาบ่
เออ
เดี๋ยวเด้อ
มึงบังดู
รวม120
เป็นไง
แค่ขาดลึก
มึงจังไหน
6 38อันนี้รวมได้120มัน180ได้ไหมไง
เอาเขาลดราคาใส่เฮา
โอ้แม่นอันนี้มันรวมบ่แม่นมันรวมยังนี่
ก็รวมทั้งตดไง
โอ้ยโอ้แม่น
ตดบ่รวมตดให้ฟรี
อันมีหยังแหน่ก็แม่ค่ะ
มีลาบขมต้มแซ่บ
เออ
มีเบิดสุอย่างสุแนว
ได้ยินตั้งแต่ประกาศบางนึงหันว่าอันกินหยังบ่มุ่งหยังก็
เอาก็มีหลายตัวเนี่ย ขั้นเบ้าถึงเนาะ
เออ
เอาขอสิเบ้าสู่ฟังเด้อ
อืม
ถ้าเกิดว่ากินเนี่ยนี่เนาะนี่
อืม
กินเนื้อนี่นี่เห็นบ่บำรุงเนื้อ
เออ
เออ อันนี้กิน นี่กินตับเนี่ย
เออ
เนี่ยบำรุงตับ
โอ้
เนี่ยกินผักขี้ริ้วนี่
เออ
บำรุงมันบำรุงนี่เบิดละกินเลือดบำรุงเลือดมีทุกอย่างสิกินหยังอย่าสอหลายคือ อยากกินหยัง
ยาย
ยังไม่รู้กันนั่น
กินหยัง
โอ้ยบอกให้แห้งแล้วมันบ่ได้ยินมีหยังอ่ะนะ
มันบ่
มื้อนี้ขางัวเถิกบ่มี มีขางัวเถิกบ่มีมีตั้งแต่
นี่ยังก็
โอ้ยแห้งๆเนี่ยเขาบ่ได้ยิน
เอาไม่ยังก็กินอะไรหิวเนาะ
เดี๋ยว อันยายมีแม่มีเรนูป่ะครับเรนู
เมนูอีหยัง
บ่ มันบ่แม่นเรนูเมนู
เมนูบ่
แม่
เออนี่เอาเนี่ย
ลาบ่ฮู้จักเนาะ เฮ้ยแม่ไง
หยัง
บักหลาได้แนวกินแล้วบ่เคยกินจักเที่ยเลยนี่อาหารไหมแม่ไง
อีหยัง โอ้ ย
นี่หมอบนี่สั่งหมอบนี่เห็นวะ
หมอบ
สั่งในอาหารไหมแม่ไง
แม่ค้า
สั่งเลย
เอาหมอบสามจานเด้อ
ไว้
โอ้ยหิวข้าว
หมอบจังได้
เอา
เอาเจ้าก็เขียนว่าหมอบอยู่บ่แม่นบอก
นี่ ใส่เบิ่งกันน่ะ
มันบ่แม่นหมอบ
เอา
อันนี้เขียนว่าหมูอบแต่ว่า
หมูอบมันคือมันมีสระอู
สรุปมันตกเหมือนเสา
ที่เป็นหมอบเป็นหยังกะจางเด้อ
เมื่อกี้นะแม่ค่ะ
อย่าลืมเด้อ ต้ม นี่
ต้มหยัง
เว้าดีๆ
ฮะ
แห้ง
ต้ม มันนำแน่ ไปละไปนะ
ไปนั่งไปไง
มาเลยจ้า
โอ้ยมาแล้วไง
ต้มมาแล้วต้มมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวบอกเลี้ยง
โอ้แก้วก็มี เข่าก็มี ฮะ เออตามสั่งตามสั่ง
เฮ้ย
ป่า
แม่ไงป้าเป็นเสียบใช่ไหมไง
นี่บอกกิน
ป้าหอนๆเลยบ่ที่นี่
บอกกินง่ายๆบอกกินง่ายๆ
ป้า
เจ้าก็กินบำรุงอย่างไรบ้าง
โอ้ยหิวเขา หิวเขาเว้ยหิวเขา
หนูก็กินลากิน
โอ้ กินได้
กินโลดลากินโลด
บ่ลากินได้บ่ล่ะเด็กน้อยกินได้บ่นี่
กินกิน
เอา
โอ้
ฮะ
เอาพ่อใหญ่มา
เอาเขาไปจังไหนมาจังไหน
อุ้ยหามึง
ฮะ
บอกคือว่ามันไม่รอดตายแจกยังไงคือบ่เห็นกูนอนให้นั่งหาออมบัตรออมเมี่ยงกันเอา
โอ้ยขอไปหน้า
พ่อแม่ทิพย์สายมึงยังคือมารับ
รับจังไหนหลานข่อยค้าเล่นเกม
เอามีอยู่
โอ้ยหาต้มเอ้ยกูยังหาไปกูว่าไม่ตกน้ำตายทั้งหลานทั้งยาย
เอาละอย่าเครียดอย่าขมมากินเขา
ที่เขาพ่อใหญ่
แม่ยังที่แต่งอะไร
ข่อยสั่งเพิ่น
ทั้งหยัง
เพิ่นว่า กินตับบำรุงตับ
เออ
เออ
บอกง่ายๆไป
กินเครื่องในบำรุงเครื่องใน
เออ
เออ
กินเลือดบำรุงเลือด
เออ
กินเนื้อบำรุงเนื้อ
เออ
ไม่ค่าบ้าน
ข่อยเลยสั่ง
ยัง ยังก็
จะบอกให้แค่เราหูบ่ดี
เบ้าชัด
ชัด
ต้ม
ๆอ๋อต้ม
บำรุง
ฮะที่บอกทำไม ห้าม ห้าม
เขาได้กินบ่ได้กินแล้วบ่
รู้มั้ย
คน เอ้าโอ้ยเขาโอ้ยเขาต้อง
เนี่ยขวานบ่ได้กินอ่ะ
บ่ได้กินแล้วแค่เฮาบ่มี
โอ้โอ้
แค่เฮาบ่มีบ่ได้
หมดล่ะ
โอ้กินผู้เดียว
โอ้ยหมดล่ะ
เบิดแล้ว
เออหมดล่ะ ไปหรอก โอ้ย เออ
ถึงที่ต้องใหญ่บ้างนะเว้ย ไม่อยากใหญ่ก็ต้องใหญ่
มาจังหวะก็จะไม่ใหญ่ กินแล้วใหญ่ก็ต้องใหญ่มาสั่น
ก็ทางร้านเพิ่นบอกว่า ผม
โอ้ย ฟิวมันได้จริงๆเดี๋ยวโทษทางมัน ยาสมุนไพรบำรุงแอว
เซินมันกินโลดเซินมันกินบ่มันธรรมดากินงัวเถิกเบิดเป็นคอกเบิดเป็นฟาร์มต่างมันก็บ่แข็ง
เอายาย ทำไมยายไม่ให้ตากินกาแฟล่ะ
พี่ห่า
เอายายไม่เคยได้ยินเหรือว่าการกินกาแฟทำให้ตาแข็ง
แล้ว
เป็นยังไง
แข็งกระตา
อันนั้นดิ ยังก็ แข็งๆกันล่ะ
บ่แข็ง
ไม่อยากใหญ่ก็ต้องใหญ่ โอ้โห สุดยอดใช่ไหม
เอา มันแข็งมาไงหรือติ
ยังก็
มันแข็งมาไงหรือติ
มันบ่ทันใหญ่หรอก
นี่ย
ซ่อมใหญ่ซ่อมใหญ่ ซ่อมไว้ซ่อมไว้
กระดูกทับเส้นเอ็นตึงพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ตื่นนี่ปวดได้นี่ บ่แม่นธรรมดาปวดแห้งนอนก็บ่หลับกินข้าวก็บ่แซ่บ คนเฮาสุขภาพต้องมาก่อนอย่าลืมเด้อ ยากระใสเส้นตราพญาทิพย์ มีติดบ้านติดเฮือนไว้ คู่เฮือนคู่ซ่านไว้สำหรับพี่น้องผู้มีอาการเอาไปใส่เอาไปกินยากระใสเส้นตราพญาทิพย์ ใส่คู่กันกับน้ำมันนวดเอ็นยืดตราพญาสิบบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ปวดเส้นปวดเอ็น แมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะใส่คู่กันเด้อพี่น้องยากระใสเส้นตราพญาทิพย์พร้อมกับน้ำมันนวดเอ็นยืดตราพญาทิพย์ เด้อพี่น้อง เด้อ